วันนี้อากาศ ค่อนข้างจะดีหรือว่าไม่ดีค่ะ
ดีมากๆค่ะ
ค่ะวันนี้อากาศดีไม่ร้อนและฝนก็ลงมานิดหน่อยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่อากาศ พระเจ้าก็เป็นผู้สร้างทุกสิ่งพระเจ้าเป็นผู้สร้างค่ะพี่น้อง เราขอบคุณพระเจ้าทุกๆกรณีไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรือฟ้าจะร้องลมจะมาเราก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าได้รับรู้และพระเจ้าได้รู้มาก่อนแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาร่วมกันนมัสการและก็อธิษฐานกับพระเจ้าเหมือนกับที่ทีมนมัสการได้ร้องเพลงไปในวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่
ในกระเป๋า
เราขอจากพระเจ้าสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่เราขอคือ
ข้างใน
การ ได้แสวงหาในวันนี้พระเจ้าก็ขอพี่น้องทุกๆคนร่วมกันอธิษฐานก่อนที่เราจะได้ฟังคำแบ่งปันพระเจ้าของ พระเจ้า
นั่นไง black
เราร่วมอธิษฐานร่วมกัน นะคะ
black one ไม่ใช่ blue one
สาธุการแด่พระเจ้า
นะกระตา
พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สูงสุด ลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงช่วยเหลือของพระองค์ที่พระองค์ทรงนำนำทางชีวิตของเราทุกๆคนได้มาถึงจุดนี้และได้มีคำสอนที่พระองค์ทรง ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ที่จะให้เรานั้นได้เรียนรู้และนำไปพัฒนาปรับปรุงตัวเองและขอวันนี้พระองค์ทรงให้เรานั้นได้ รับพระวจนะของพระองค์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มล้น และขอการทรงสถิตของพระเจ้าในการที่เราจะได้ร่วมกันรับฟังในวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเราในทุกเส้นทางในการที่จะฟังและขอให้เราทุกคนนั้นที่ได้รับฟังและได้ยินนั้นนำไป
ต้องกินนะถ้าไม่กินระวังให้ดีนะ
ปฏิบัติและปรับปรุงให้ได้เป็นเหมือนดังที่ในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ขอให้เรา
รู้ว่ายาย
ได้รับและในพระคำของพระองค์ทุกๆคำวจนะของพระองค์ทุกๆคำแล้วเราขอพระองค์ทรงสถิตกับเราที่นี่นะคริสตจักรเบธเอลแห่งนี้
มันวางอย่างนี้ไม่ได้
ในเวลานี้ด้วยเถิดลูกขออธิษฐานอธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
เอาไปทั้งหมดเลย โอ้ไปทับขนาดนั้นพี่ไข่ดาวไม่ใช่
ค่ะพี่น้องวันนี้ข้าพเจ้าก็ จะมาถามพี่น้องนะคะว่าทุกๆวันนี้ พี่น้องอยู่เพื่อสิ่งใดทุกๆวันนี้ที่พี่น้องกำลังแสวงหานี้ พี่น้องกำลังแสวงหา อะไรเป็นอันดับแรกคะพี่น้อง ใช่ค่ะทุกๆคนในที่นี้จะแสวงหาสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใน ทุกศาสนาทุก ทุกที่ทุกแห่งทุกคนทุกแห่งสิ่งแรกที่มนุษย์แสวงหาควรแสวงหาก็คือ ในโดยฝ่ายเนื้อหนังของเราที่เราแสวงหากันก็คือความ เข้าใจตัวเอง และก็ความสุขที่แท้จริง
เราเอาม
การรู้จักตนเองเป็นพื้นฐานสำคัญในการตัดสินใจแล้วว่าจะวางแผนชีวิตของเรายังไงให้ประสบความสำเร็จจะมีความสุขความสนุกสนานหรือความสุขอะไรที่แท้จริงในโดยที่เราไม่ได้มาจากวัตถุหรือสิ่งของภายนอก แต่มาจากความสุขภายในที่เกิดจากการรู้จักตนเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า สำหรับในฝ่ายของ ในพระคัมภีร์นั้นคำตอบของเราที่เราต้องการไม่ได้เป็นอย่างที่ข้าพเจ้าได้พูดไปเมื่อกี้อันนั้นเป็นของคนที่อยู่ใน ที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าแต่คนที่อยู่ในเส้นทางของพระเจ้านั้นคำตอบก็คือ สันติสุขนะคะพี่น้องเราทุกคนทุกวันนี้กำลังแสวงหาสันติสุขที่เกิดขึ้นกับเราในทุกคนในทุกวันสันติสุขในข้อนี้ไม่ได้หมายถึงเงินทองไม่ได้หมายถึง ทรัพย์สินต่างๆ ความใหญ่โตโหฬารความมั่งคั่งมั่งมีในฝ่ายเนื้อหนังหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ใดๆนั้นเราไม่ต้องการเพราะว่าเรา ถือว่าในสิ่งนี้ไม่มีสันติสุขสำหรับเราพี่น้องรู้ไหมคะสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดไปเมื่อกี้ มันไม่ได้เกิดสันติสุขในเราเลย พี่น้องว่าพี่น้องมีเงินเยอะมากมายพี่น้องมีสันติสุขไหมคะ เงิน มีก็ดี เพราะว่าเงินสามารถ ช่วยเราในการดำเนินชีวิตประจำวันแต่เงินก็เป็นความหวังสันติสุขไม่ได้มาจากเงินแต่สันติสุขนั้นมาจาก พระเจ้าค่ะพี่น้อง อาเมนก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ให้เราทุกๆคนนั้นมันมีสันติสุขในพระเจ้า ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เจ็ด ให้พี่น้องช่วยกันร่วมกัน ช่วยอ่านหน่อยนะคะ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เจ็ด หาเจอกันหรือยังคะ
แอะมันโหลด
ค่ะ สันติสุขหรือว่าชาโลม ก็แปลว่าสันติภาพความสงบสุขหรือสันติสุข สันติสุขไม่ได้มาเกิดจากการที่เราไร้ปัญหา แต่เกิดจากการที่เราเชื่อในพระเจ้าในท่ามกลางปัญหาทั้งนั้นเหล่านั้นเราไม่ได้สงบ เมื่อทุกอย่างสงบแต่เราสงบเมื่อเราวางใจในพระเจ้าแม้ในยามที่เราไม่มีอะไร เลย แต่พระเจ้าก็ให้เรามีสันติสุข ค่ะเจอกันหรือยังคะ บทฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เจ็ด อ่านอ่านร่วมกันเลยค่ะ พร้อมนะคะ
แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกิดความเข้าใจ
และจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านนั้นหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ อาเมนค่ะในข้อพระคัมภีร์ก็เขียนชัดเจนนะคะว่าสันติสุขของ สันติสุขของพระเจ้าที่เกิดความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลาย ไว้ในพระเยซูคริสต์ ค่ะ พระเยซูบอกว่า ในโลกนี้ท่านจะเผชิญกับปัญหามากมาย แต่จงมีสันติสุขเถิดเพราะเราได้ชนะโลกแล้วขอบคุณพระเจ้าค่ะ สันติสุขในความหมายของพระคัมภีร์ หมายถึงการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีๆ กับพระเจ้าพระเจ้ากับและมนุษย์นะคะ เพราะว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเรามั่นใจได้ว่าในพระเจ้า เราจะเผชิญกับทุกสิ่งได้เพราะเมื่อเรามีพระเจ้า พระองค์ก็เป็นคำตอบของทุกๆสิ่ง การเป็นหนึ่งเดียวและมีสันติสุขกับพระเจ้านั้นมีความหมายและความสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะพี่น้องคุณจะไปพบความสุขความจริงหรือถ้าคุณไม่พบความพระเจ้าแล้วคุณจะไม่มีสันติสุขเลยความจริงทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีพระเจ้า ไม่มีสันติสุขที่จะเกิดขึ้นได้ความที่สุขความมีสันติสุขที่แท้จริงอ่ะก็คือการที่เราได้พบกับพระเจ้า และเป็นความจริงที่ครบบริบูรณ์แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกิดมา จะคุ้มครองจิตใจของเราความคิดของเราทั้งหมดทั้งมวล พระเยซูก็จะเป็นผู้จัดการและจัดเตรียมให้กับเราในสิ่งที่เราสันติสุขสันติสุขในโลกกับสันติสุขในพระพระคริสต์นะคะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะ ให้พี่น้องดูเนาะร่วมกันเนาะว่าอ่าความแตกต่างของสันติสุข ของอ่าคนในอ่าในโลกอะค่ะกับสันติสุขในพระคริสต์อะ มันต่างกันยังไงนะคะ
น้องเล็ก
ในโลกของความ สับสนวุ่นวายทางสังคม การเมืองศาสนาตอนนี้โอ้ทุกอย่าง วุ่นวายหมดใช่ไหมคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการเมืองศาสนา หรือหรือว่า ทางสังคมทั้งทั้งหมดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออะไรก็ตามตอนนี้คือวุ่นวายไปหมดเลยการเมือง ก็มีปัญหา ทางศาสนาแต่ละศาสนาตอนนี้ออกมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะโซเชียลเนาะ มันทำให้ความจริงบางอย่างมันเปิดเผยเพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับศาสนานู่นศาสนานี่แต่ตอนนี้ทุกศาสนาออกมาในโลกโซเชียล บางศาสนาก็โจมตีกันเองบางศาสนาก็โจมตีศาสนาอื่น ซึ่งในของของเรานั้นพระคริสต์นั้นพระเจ้าบอกว่ายังไงคะ ให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น เราเป็นลูกของพระเจ้านะคะพี่น้องเราทุกคน ขอให้มีความรักซึ่งกันและกันใครที่ทำอะไรผิดพลาดไป เราให้อภัยเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นทำอะไรผิดพลาดบ้างหากเรายังไม่รู้เลยว่าเราทำผิดพลาดแล้วเราไม่ให้อภัยคนอื่นแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราผิดพลาดคนอื่นจะให้อภัยเราไหมคะ แต่พระเจ้าสอนไว้ว่าให้เรารักซึ่งกันและกันการความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สันติสุขใน ชาวโลกนั้นในในในโลกเนาะสันติสุข เกิดขึ้นทันที เราไม่ต้องรอเขาบอกไว้อย่างนั้นนะคะ คือเขาบอกกันว่าเนี่ยสันติสุขของเขาอะเกิดขึ้นทันทีบางคนบอกว่าเนี่ยฉันมีสันติสุขแล้วฉันมีเงินแล้วฉันมีอะไรมากมายแล้ว ท่านจะไม่พบสันติสุข ในระหว่างความยากลำบากเขาบอกงี้สันติสุขคือการไม่มีสงคราม อันนี้ของชาวโลกนะคะสันติสุขไม่มีสงครามสันติสุขเกิดจากการใช้ชีวิตอย่างที่ท่านต้องการอุ้ยฉันต้องการไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ฉันมีเงินไปอ๋อสันติสุขฉันอยากอยากกินอะไรอ่ะอุ้ยฉันอยากกินทุเรียนกำลังคิดเลยตอนนี้เอาไหมคะทุเรียนเวียดนาม ให้ฟรี
ไม่เจ้าอะลูก
ให้ฟรีเอาใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมคะตอนนี้ สิ่งที่วุ่นวายในสังคม ธุรกิจก็คือมาละหนึ่งคือทุเรียนตอนนี้ทุเรียนเวียดนามกำลังดัง เกลื่อนถนนเลย ทำไมล่ะ พี่น้องทำไม
รับประทาน
เพราะแต่ทุเรียนบ้านเรายังแพงอยู่ ก็วันนั้นไปซื้อก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันแต่ก็อดใจไม่ได้ค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาได้กินทุเรียนแล้วเขามีสันติสุขเพราะเขามีเงินซื้อกิน ค่ะแล้วก็ สันติสุขของ อ่าชาวโลกอีกอย่างนึงก็คือ การได้ได้ได้ยอมรับ ได้การได้อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ ได้รับความยอมรับเนาะจากจากคนเยอะๆอ่ามีคนนอบน้อมมีคนยอมรับว่าตัวเองเก่งเป็นคนที่วิเศษเป็นทำอะไรได้เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยแล้วก็สันติสุขจากการมุ่งเน้นความต้องการของตัวเองอะค่ะ อยากได้อะไรก็ต้องได้อันเนี้ยเขาบอกเขาได้ เกิดสันติ อันนี้พวกเราก็พยายาม ถ้าใครเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าลดได้ลด ถ้าเอาออกไปได้ก็ออกนะคะเพราะสันติสุขนี้ไม่ได้เป็นสันติสุขที่แท้จริงแต่สันติสุขในพระคริสต์นะคะ เป็นสันติสุขที่เราต้องรอ รอค่ะพี่น้อง แต่เราอย่าหยุดรอนะคะเราต้องรอเพราะสันติสุขของพระเจ้าบางคนขอแล้วไม่ได้ว่าได้ทันทีใช่ไหมคะเพราะพระเจ้าก็บอกแล้วว่าใครขออะไรอ่ะพระเจ้าให้หมดแต่จะเป็นตามกาลเวลาของพระเจ้าเนาะนี่แหละคือสันติสุขที่พระเจ้าจะทรงมอบให้กับเราการสันติสุขนี้เราต้องหยุดรอและก็วางใจพระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในสิ่งที่จะเกิดขึ้น สันติสุขที่เกิดขึ้นได้มาได้มาแม้ท่ามกลาง การทดลองก่อนที่เราจะได้สันติสุขจากพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายจะเกิดการทดลอง สันติสุขพบได้ในการทุกสภาวะ ที่เป็นการ เวลาที่พระเจ้า ได้ให้แต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน การการกลับใจอย่างจริงใจ ให้เกิดสันติสุข ความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความ ความสวยงามของการกลับใจหรือว่าสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้อะกับเราเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับเรา ในเมื่อที่เราอะเชื่อและไว้วางใจพระเจ้า สันติสุขนั้นก็จะเกิดกับเรา สิ่งที่เราต้องแสวงหาก็คือเราต้องแสวงหาพระเจ้าเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าเราสรรหาแสวงหาพระเจ้า เราจะเกิดสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้อย่างแท้จริง ไม่เหมือนในโลกนะคะ สันติสุขไม่ยั่งยืน สันติสุขที่เขาได้นั้นเป็นสันติสุขแค่การฉาบฉวยเนาะ สันติสุขที่ไม่ยั่งยืน แต่สันติสุขสำหรับพระเจ้านี้เราได้แล้ว แล้วเราไม่ให้มันหยุดหายไป เราให้มันติดตัวเราไปจนถึงนิรันดร์กาลที่เราจะไปเจอกับพระเจ้านะคะ ค่ะ การแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าคือการทำให้ความสัมพันธ์ ของเราอ่ะกับพระเจ้าค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญอันอันดับแรกเลย เราอย่าให้ความสำคัญของการที่เราแสวงหาพระเจ้าไปแสวงหาอย่างอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าอาจแสวงหา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ฤทธิ์เดช หรือแสวงหาในสิ่งที่ เป็นการเทียมเท็จเนาะ สมัยนี้มีเยอะเลย คือแบบแสวงหาที่ตามกับคนอื่นไปแบบอุ้ย อันนี้นะ เขาบอกว่าถ้าคุณไปรับกับเขาแล้วคุณจะได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราไปแสวงหาในสิ่งนี้ สิ่งที่เราแสวงหาพระเจ้า เราจะทำยังไงล่ะ ที่เราจะแสวงหาพระเจ้าได้ ก็คำตอบมีอย่างชัดเจนพี่น้องทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ พระคัมภีร์ เป็นพระเจ้าของพระเจ้าที่เรากินแล้วไม่รู้จักอิ่ม กินแล้ว ไม่รู้ไม่รู้จักเบื่อ แสวงหาพระเจ้าในพระคัมภีร์เถิดพี่น้อง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่บางครั้งนะคะพี่น้อง การที่เรา มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มันจะมีไหมพี่น้อง พี่น้องเคยสัมผัสไหม มีบางครั้งอะ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าอะ รู้สึกว่ามันบางครั้งอะ ความสัมพันธ์อะ มันมีความรู้สึกหดหู่อะ คือ เฮ้ย ทำไมวันนี้เรารู้สึกไม่โอเคเลยอะ คือไม่อยากอ่านพระคัมภีร์อะ พี่น้องเคยมีไหมคะ ใครเคยมีไหม ข้าพเจ้านี่มี มี มีหลายช่วงเลยแหละ คือการที่บางครั้งอะ เราทำอะไรทำงานหรือทำอะไรไปเงี้ย เราหลงลืมพระเจ้า แล้วทีนี้ ถ้าเราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เรารู้สึกหดหู่อะ ความจริงเราไม่ได้หดหู่ เพราะว่าเราทำงานอะไรไม่ได้นะ เราไม่ได้แสวงหาพระเจ้าไง เราลืม ลืมพระเจ้า เราก็จะมีวิธีห้าวิธีที่เราจะ ให้เราอะความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเราเนี่ย กลับคืนมา อ่า ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ข้าพเจ้า ก็ได้ ความรู้สึกที่ว่าตัวเองรู้สึกหดหู่ที่ ไม่ได้แสวงหาพระเจ้า แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนะ ช่วงนี้เรารู้สึก ไม่อ่านพระคัมภีร์เลยนะไม่ฟังเพลงพระเจ้าเลยนะคือบางครั้งอ่ะมันมีอยู่ตอนนึงที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคือมันจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนาะที่เกิดเกิดการโจมตีอะไรกันนะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าไปฟังคนนี้ก็ไม่ถูกไปฟังคนนี้ก็เหมือนจะถูกไปฟังคนนี้ก็ไม่ได้ ข้าพเจ้าก็รู้สึกเอ๊ะแล้วข้าพเจ้าจะฟังใครดีล่ะทีนี้ แล้วมันเกิดอาการหดหู่อ่ะไม่อยาก ไม่อยากฟัง แล้วก็ไม่อยากไม่อยากสนใจพระเจ้าแล้วรู้สึกหดหู่อ่ะฟังอะไรไปก็ไม่ถูกอะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ได้แล้วทีนี้เราจะฟังอะไรล่ะ ข้าพเจ้าก็เลยเกิดความหดหู่แล้วข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีให้ความรู้สึกของเรากลับคืนมาอยากแสวงหาพระเจ้าอยากนู่นอย่างนี้ข้าพเจ้าก็เลยไปไปอ่านแล้วข้าพเจ้าก็เจอมีไม่ไม่ไม่ คือไปเจออยู่ อันนึงอะค่ะข้าพเจ้าก็เริ่มแสวงหาก็มีว่ามีห้าวิธีที่เราจะ กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเหมือนเดิมหากพี่น้องคนไหนที่เป็นเหมือนข้าพเจ้าก็แสวงหาพระเจ้าเหมือนเดิมนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ให้ข้าพเจ้ามีมีความรู้สึกกลับใจกลับใจอยากมาจะแสวงหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะการที่จะแสวงหาพระเจ้าให้เรามีความสัมพันธ์ เหมือนพระเจ้ามันการความสัมพันธ์ของพระเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเหมือนเหมือนมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเราอะที่มัน มันไม่ดีเนาะเราไปกด reboot ใหม่ กดกด reboot ใหม่เพื่อจะสตาร์ทใหม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่สิ่งสำคัญข้อที่หนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือหนึ่ง อ่าพัก เพื่อระลึกถึงพระเจ้า ขอแค่ พักอะค่ะพี่น้องอ่ามันดีนะที่เราจะหยุดพักสักระยะหนึ่งในแต่ละวันเพื่อจะแสวงหาพระเจ้าแค่หนึ่งนาทีขั้นแรกนะที่เราข้าพเจ้าทำนะคือ แค่หนึ่งนาทีอะที่ข้าพเจ้า คิดถึงพระเจ้าเถอะสักหนึ่งนาทีก่อนนอนก็ได้หรือตอนไหนก็ได้ที่ที่เราแบบบางครั้งอ่ะเนาะเรายุ่งยุ่งมากยุ่งจนลืมอ่ะลืมพระเจ้าข้าพเจ้าคนหนึ่งอ่ะช่วงนี้ข้าพเจ้ายุ่งมากกับการทำงานในฝ่ายโลกของข้าพเจ้าเนาะมันบางครั้งมันยุ่งยุ่งกับงานกิจวัตรของเราประจำวันของเราจนจนลืมพระเจ้า ข้าพเจ้าก็เลยขอสักหนึ่งนาทีนะพี่น้องนะถ้าพี่น้องคนไหนที่เป็นอย่างนี้นะคะขอสักหนึ่งนาทีในการที่จะระลึกถึงพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าก็ยังดีค่ะ และข้อที่สองก็คือ ขออีกละค่ะ พักเพื่ออธิษฐาน เพราะว่าข้าพเจ้าอ่ะ หลงลืมพระเจ้าไปสักพักหนึ่งข้าพเจ้าไม่อธิษฐาน ข้าพเจ้าก็เลยได้คำตอบของตัวเองว่าขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานขอแค่เราหยุดพักในการทุกสิ่งทุกอย่าง อธิษฐานกับพระเจ้าเถอะค่ะพี่น้อง เราสละเวลากับพระเจ้าสักชั่วโมงนึง เนาะในการที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าแบบจริงจัง คือเมื่อก่อนเนี่ยข้าพเจ้าเคยอธิษฐานกับพระเจ้านะนานเป็นชั่วโมงเหมือนกันแต่หลังๆมาข้าพเจ้ามีความรู้สึก มันเหมือนกับ มีบางอย่างอะค่ะที่ไม่อยากให้ข้าพเจ้าอธิษฐานข้าพเจ้าก็อธิษฐานแป๊บเดียวอะเหมือนกับบางครั้งนะอธิษฐานนะยังไม่จบเลยมีใครไม่รู้ถามมาไม่ได้อาเมนนะคะพี่น้อง แล้วขอถามเนาะพี่น้องว่าข้าพเจ้าจะได้รับไหมคำอธิษฐาน ก็คำตอบคือไม่ได้รับใช่ไหมคะเพราะว่าการอธิษฐานหรือขออะไรทุกครั้งเราต้องออกในนามของพระเยซูใช่ไหมแล้วเราถึงจะอาเมนแต่ข้าพเจ้าไม่ได้อาเมนไม่ได้ออกคำอธิษฐานเลยข้าพเจ้าก็พระบิดาลูกขอพระองค์จงช่วยลูกอย่างนี้พอดีอะไรอื่นมาเอาหรือไม่ก็คนนั้นมาถามนี่นี่หรือไม่ก็ อ่า ตึ้งตึงมาแล้วมารสังคมหรือเปล่านะมือถือเนาะมันเด้งมาข้าพเจ้าก็เลยเลือกที่จะปิดปิดเสียงปิดเสียงโทรศัพท์ เพื่อให้การที่ข้าพเจ้าพัก อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงจังเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อสี่สิบ อ่าบอกไว้ว่า แล้วพระองค์เสด็จกลับมาหา พวกสาวกทอดพระเนตรเห็นเขาทั้งหลายนอนหลับอยู่ พระองค์ตรัสกับเปโตรว่าเป็นอย่างไรล่ะพวกท่านจะเฝ้าระวังอยู่กับเราสักชั่วโมงไม่ได้หรือพี่น้อง สักชั่วโมงไม่ได้หรือ เนี่ยพระเจ้ารู้ไงรู้ก่อนแล้วแหละว่าทุกๆคนจะเป็นอย่างนี้ในพระคัมภีร์ถึงมีคำตอบให้กับข้าพเจ้า มัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อสี่สิบนะพี่น้องจำไว้ให้ดีถ้าใครหลงลืมพระเจ้า พระพระข้าพเจ้าบอกว่าพระเจ้าบอกว่าพวกท่าน เฝ้าระวังอยู่กับเราสักหนึ่งชั่วโมงไม่ได้หรือ เนี่ยค่ะพระเจ้าล่วงรู้หมดทุกอย่าง เลยมีคำตอบให้ข้าพเจ้าแล้วในพระคัมภีร์ ค่ะและข้อที่สามก็คือ การพักจากการตรากตำ มันเป็นสิ่งที่จะกันเวลาค่ะ วันหนึ่งสัปวันหนึ่ง ในไว้ในหนึ่งวันต่อสัปดาห์เนี่ยสำหรับการพักจากการ การงาน พระเจ้าทรงบอกไว้ว่าพระเจ้าอ่ะพระองค์อ่ะพระองค์เองนะทรงพักวันหนึ่งของหนึ่งสัปดาห์ ที่จะหยุดการทำงานใช่ไหมคะพี่น้อง พระเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยพักในหนึ่งวัน จะหยุดการทำงานทุกอย่างนะคะ ก็เหมือนเราหยุดในวันนี้เนาะเราหยุดการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระเจ้า ขอพี่น้องคนไหนที่หลงหายหรือหลงออกไปนะคะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ได้เห็นได้ยินนี้ถ้าทุกท่านทุกคนที่ได้เห็นได้ยินได้ฟัง ที่หลงหายไปพระเจ้าบอกว่าขอสักวันหนึ่งที่เจ้าจะ พัก แล้วเราก็มาร่วมอธิษฐานกับพระเจ้าไม่ว่าเราบางคนเนาะอาจจะอยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้คริสตจักร ท่านมาได้ท่านก็ร่วมอธิษฐานหรือฟังนมัสการอยู่ที่บ้าน พัก กับพระเจ้าสักวันหนึ่งค่ะว่าขนาดพระเจ้าพระองค์ยังพักงานของพระองค์เลยเนาะที่พระองค์จะหยุดการทำงานของพระองค์แล้วก็เนี่ยเราก็เหมือนกันพระองค์ก็ให้เราพัก เอเมนก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะอ่าแล้วก็ เมื่อกี้ข้อที่สามใช่ไหมคะต่อไปข้อที่สี่
ข้อที่สามเอง
พัก ข้อที่สามพักจากการตรากตรำค่ะเพื่อจะเพื่อจะอ่าหนึ่งวันอ่ะเพื่อจะอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อจะมานี่กับพระเจ้าเนาะและข้อที่สี่ก็คือพักเพื่อพบ ค่ะ ก็คือ การที่เราจะพักเพื่อพบก็คือเพื่อเพื่อจะได้พบกับพระเจ้าเนาะ เอ่อก็คือการเวลา ไว้กับพระเจ้าหนึ่งสัปดาห์เหมือนกันเพื่ออธิษฐานและแสวงหาพระเจ้าก็อ่านและเฝ้าเดี่ยวแล้วก็นมัสการพระเจ้า นี่คือพักที่สี่ที่เราจะ กลับมามีความสัมพันธ์ดีที่ดีกับพระเจ้าเหมือนเดิมเนาะขอให้เราทุกคนนั้น ถ้าเป็นเหมือนข้าพเจ้าอ่ะที่ มันเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเองที่ข้าพเจ้าได้มาแบ่งปันในวันนี้เนาะข้าพเจ้าก็เลย มีความรู้สึกว่าอาจจะมีบางคนที่ต้องการเหมือนข้าพเจ้าบ้าง และข้อที่ห้าก็คือพักเพื่อการเริ่มต้นที่ดี ในบางช่วงบางเวลาค่ะ เราอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีที่ไม่โอเคสำหรับเราเนาะเราก็พักสักในช่วงเวลาหนึ่งในการที่เราจะอดอาหารเพราะว่าในในในอ่า ในในที่การที่พระเจ้าอ่ะพระองค์ทรงพัก สามสิบวันหรือสี่สิบวันนะคะพระเยซูค่ะก่อนที่พระองค์จะเริ่มพักทำภารกิจต่างๆอะค่ะพระองค์ทรงพัก พักอ่าพักเวลาสี่สิบวัน เพื่ออดอาหาร และอธิษฐานกับโมเสสที่อยู่ที่ภูเขา ซีซีโมนายอะไรอะคะซีนายซีนายภูเขาซีนายเป็นเวลาสี่สิบวันสี่สิบคืนเพื่อจะอดอาหารอธิษฐานก่อนที่จะเริ่มทำภารกิจทุกอย่างถ้าเราอ่ะ อยากให้มันเกิดขึ้นอยากให้มันดีให้เราทำเหมือนพระเจ้านะคะก็คือพักในการอธิษฐาน สำหรับคนที่ อยู่บ้านเนาะมันก็ทำได้เรื่อยๆแต่ถ้าคนที่ที่ทำงานค่ะอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีสิ่งที่ล่อหูล่อตาเยอะแยะมากมาย ก็ก็ขอให้ทุกคนนั้นอย่าลืมนะคะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้พูดไปวันนี้มีห้าข้อมีอะไรมั่งนะคะพี่น้อง
มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าระลึกถึงสิ่งที่เราได้
พักหนึ่งนาที อธิษฐาน
พักเพื่ออธิษฐาน
หรือพักกับพระเจ้า
พักเพื่อการตรากตรำพักเพื่อเข้าพบ
พระพบ
อ่าพวกผมโอ้เก่งค่ะขอบคุณทุกคน
พักเพื่อการเริ่มต้นที่ดี
<laughs> แสดงว่าตั้งใจฟังกันอยู่ใช่ไหมคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะค่ะก็ข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีอะไรที่จะพูดได้มากมายคือบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดไปเยอะๆกลัวคนอื่นเขาจำไม่ได้นะคะก็ข้าพเจ้าขอจบท้ายได้ด้วยว่า สันติสุขที่เรามอบให้ แก่เจ้านั้นอยู่เหนือความเข้าใจและปัญหาของเจ้าเมื่อเจ้าพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าใจสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ นี้เจ้าก็ไม่อาจจะรับของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้ได้เรามองเข้าไปในความคิดของเจ้าและมองเห็นทุกความคิดที่วกวนไปมาอย่างไร้ทางออกและไม่ก่อให้เกิดความสำเร็จใดๆตลอดเวลานั้นสันติสุขของเราวนเวียนรอคอยอยู่ใกล้เจ้ามองหาทางที่จะเข้าไปสู่ความคิดนั้นได้ ลูกเอ๋ยจงนิ่งสงบอยู่ในเราและเชื่อและเชื้อเชิญให้เราเป็นผู้ควบคุมความคิดของเจ้าจงยอมให้ความสว่างของเจ้าส่องเข้าไปในความคิดและจิตใจของเจ้าที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรับเอาสันติสุขของเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้า ค่ะเราร่วมอธิษฐานกันนะคะพี่น้องก่อนจบพระเจ้ายังไม่จบค่ะขออธิษฐานแป๊บนึงยังไม่ได้อธิษฐานในนามพระเยซูค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ ค่ะ ข้าแต่พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเตือนลูก ในการแสวงหาของแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นให้ลูกได้ได้มาแบ่งปันในวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ ไม่ให้ลูกคนนี้ได้หลงหายไปขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกนั้นได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วลูกขอบคุณพระองค์และลูกขอวิงวอนขอบคุณพระองค์ในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงมอบให้กับลูกในวันนี้แม้จะเป็นครอบครัวแม้จะเป็นพี่น้องที่อยู่ร่วมกันที่นี่และผู้ที่ได้ยินได้ฟังที่เขาจะได้เข้ากลับมาและอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเหมือนเดิมขอวจนะของพระองค์ในวันนี้แต่ต้องสัมผัสจิตใจของเขาลูกอธิษฐานวิงวอนและขอบคุณด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน